ทำนายดวงชะตาชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูในเดือนมกราคม 2567 ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีในเดือนธันวาคม 2566 กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป สำหรับคลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม จนถึงวันที่ 15 มกราคม ของทุกปี เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นดวงทั่วไป เป็นดวงทั่วๆไป คุณมีดวงจะได้ย้ายไปทำงานเมืองนอกนะ ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนู ในบางท่าน อาจจะตัดสินใจ ไปเรียนต่อต่างประเทศ ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูในเดือนมกราคม 2566 คุณมีดวงจะได้ย้ายไปทำงาน เมืองนอกนะคะ ซึ่งคุณก็ ถามว่าคุณอยากไปไหม คุณก็อยากไปอะแหละ ก็ถ้าถามว่าอยากไปไหม คุณก็อยากไปนะ ในเดือนมกราเนี่ย ในเดือนมกรา2561 ในเดือนมกรา2567คุณเนี่ยเป็นการเดินทาง มีควายไบซัน แล้วก็ นั่งเรือไป อันนี้ก็ แผนที่โลกเนี่ยเป็นลูกโลก ชาวราศีธนูบางท่านเนี่ย แบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรก กลุ่มแรกเลยนะ หลักๆเลยอ่ะ 60% เนี่ย 60% ของชาวราศีธนู และชาวลัคนาธนู ประจำเดือนมกราคม2567 ท่านตัดสินใจจะไปทำงานเมืองนอก กลุ่มที่2เนี่ยก็คือคนที่ตัดสินใจจะแต่งงานกับคนต่างประเทศ ตัดสินใจที่จะแต่งงานและมีบุตรกับคนต่างประเทศ กลุ่มที่3เนี่ยก็ประมาณ 3-4% น่ะ ก็คือได้ทุนไปเรียนต่อเมืองนอกเมืองนา สบาย เนี่ยคุณจะได้ไปเรียนต่อเมืองนอก หรืออาจจะได้ไปทำงานเมืองนอก บางท่านก็มีเกณฑ์ ตั้งครรภ์เข้ามา มีเกณฑ์ตั้งครรภ์เข้ามา คุณเคยมีอาการซึมเศร้าเพราะทุกข์ใจในเรื่องความรักนะ หลังจากที่ผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ย คุณก็เป็นคนที่สดใสและร่าเริง คุณเคยผิดหวังในความรักนะ แต่มันทำให้คุณเป็นผู้ใหญ่ขึ้น คุณเคยอกหัก คุณเคยอกหัก คุณเคยผิดหวังในความรัก แต่สิ่งนี้มันทำให้คุณเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วคุณก็เข้าใจดี ว่าชีวิตมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ ใครบางคนกำลังลุ่มหลงคุณอยู่มาก และเขาอยากจะแต่งงาน อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ มีเพศตรงข้าม ลุ่มหลงในตัวคุณ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ สำหรับท่านที่แต่งงานแล้ว สำหรับท่านที่มีลูกแล้ว คุณก็มีเกณฑ์จะได้ลูกชาย มีเกณฑ์จะถูกหวย คุณต้องระมัดระวังการแท้งลูกด้วยนะ อาจจะมีโอกาสแท้งลูกได้ ท่านมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกชายตัวอ้วนๆขาวๆ ท่านมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกชายตัวอ้วนๆขาวๆ ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีประจำเดือนธันวาคม 2566 กรุณากดเข้าไปที่ใต้คลิป หรือไปที่หน้าช่องหลัก ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ แล้วก็ไปที่ playlist นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะ ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินจาก ธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนู ท่านมีดวงที่จะได้เงิน ได้ผลประโยชน์จากคนต่างชาติ หรืออาจจะได้เงินจากแฟนต่างชาติ ท่านมีดวงอาจจะได้เงินจากแฟนต่างชาติ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์สูงมาก ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ให้ความ เมตตาท่านอย่างมากเลย การงานของท่านจะก้าวหน้านะ ท่านก็มีสิทธิ์จะเรียนต่อ จะมีชาวราศีธนูและก็ชาวลัคนาธนูบางท่าน ตัดสินใจเรียนต่อในระดับที่ สูงขึ้น ในด้านความรักเนี่ยเหมือนคุณน่ะรู้ตัวแล้วล่ะว่าคุณน่ะคาดหวังกับบางคนมากไปไม่ได้ แต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวอย่างมาก จะมีเพศตรงข้ามมาตกหลุมรัก และก็อาจจะมีการตกลงมั่นหมายจัดงานแต่งงานกัน มีเพื่อนอิจฉาคุณ มีเพื่อนที่อิจฉาคุณเพราะว่าคุณเนี่ย โชคดี ในเดือนมกราคมเนี่ยคุณจะได้ไปแก้บน คุณจะมีปัญหากับญาตินะ ช่วงเดือนมกราคมเนี่ย คุณจะมีปัญหากับญาติ อาจจะทะเลาะกับญาติพี่น้อง หรือ มีคนอิจฉาริษยาต้องการจะ กลั่นแกล้งท่านให้ได้รับความ เดือดร้อน ได้รับความทุกข์ มีคนอิจฉาริษยาต้องการจะกลั่นแกล้งให้คุณน่ะ ได้รับความเดือดร้อน ได้รับความทุกข์ คุณต้อง ไปกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรน่ะ แล้วชีวิตของคุณก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีดวงวิญญาณของบรรพบุรุษคอยให้การปกป้องคุ้มครองนะ ตัวคุณน่ะมีดวงวิญญาณของ คุณน่ะมีดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษคอยให้การปกป้องคุ้มครอง อาจจะเป็นดวงวิญญาณของแม่ในอดีตชาติก็ได้ ไพ่บอกว่าคุณน่ะไม่ควรจะแคร์ คำพูดของคนอื่น ถ้าคุณแคร์คำพูดของคนนั้นคนนี้ คุณจะตกเป็นเหยื่อ หากคุณแคร์คำพูดหรือขี้ปากชาวบ้าน คุณจะตกเป็นเหยื่อ ณ เวลานี้ตอนนี้เนี่ย คุณน่ะมีดวงที่กำลังจะได้เงินก้อน และมีดวงที่จะได้แต่งงาน มีดวงที่จะได้ตั้งครรภ์ สิ่งนี้มันไปจุดไฟ ริษยาในหัวใจของใครบางคน ความโชคดีของคุณน่ะ มันไปจุดไฟริษยาในหัวใจของใครบางคน เพราะฉะนั้นขอให้คุณได้โปรดรู้ไว้ด้วยว่าความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จในด้านการงานและความรัก ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย มันทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้น ลูกค้าเข้าร้านมากขึ้น มีคน อยากจะอุดหนุนสินค้าของคุณ ความมีเสน่ห์ของคุณทำให้คุณเนี่ย ค้าขายได้กำไรงาม มีคน อยากจะมาเป็นลูกค้าคุณ ในเดือนมกราเนี่ย มันจะมีอยู่บางช่วงที่คุณเนี่ย จะได้รีแลกซ์ จะได้พักผ่อนจากปัญหาที่คุณเจอ ในอดีตที่ผ่านมาคุณทำงานหนักหักโหม ในอดีตคุณทำงานหนักหักโหมจนเกินขีดความสามารถ แล้วก็ป่วยไม่สบาย ในเดือนมกราเนี่ยคุณจะได้พักผ่อนนะ ถือว่าคุณมีทีมงานที่ดีและคุณก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนมกราท่านควรจะ ไปทำบุญกรวดน้ำให้กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพ ถ้าท่านอยากจะดูดวงแบบละเอียดที่เป็นดวงของตัวเองจริงๆ กรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น ถ้าท่านต้องการดูดวงแบบละเอียดที่เป็นดวงของตัวเองจริงๆ กรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีธนู โชคดีค่ะ